ขอบคุณที่เคยรักกัน
โอ้โห ชอบหยดแบบว่า goodbye มากขอบคุณที่เคยรักกัน
ใช่ อือหือและนี่คือ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ซิงเกิลอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกของเขาเลยนะคะกับน้องซิน
ครับผม
จริงๆเรามีซินทุกวันนะ แต่เป็นซินเนอร์
ใช่ฮะ มาจาก inner เลยทีเดียวนะฮะ ตอนนี้มาแล้วครับผม คุณซินนะครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีทุกคนเลยครับ
นี่ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ Goodbye
อ่าใช่แล้วครับ
เพลงนี้เนี่ยทำไมเปิดตัวซิงเกิลใหม่ปั๊บเนี่ย ตั้งชื่อว่า Goodbye ก่อนเลยครับซินครับ
ฮะก็เอ่อถ้าใครเมื่อกี้ถ้าใครได้ฟังเพลงแล้วก็เอ่อฟังเนื้อเพลงไปด้วยนะฮะก็
ครับ อ่าฮะ
เอ่อจะเห็นว่าการ goodbye ของเราเนี่ยในไม่ว่าจะเป็น goodbye เรื่องราวอะไรก็ตามหรือว่ากับใครก็แล้วแต่อะไรเงี้ยฮะเอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดนะฮะจะก็แล้วแต่ทำไมเยอะใช่ไหม
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
อืม พี่เข้าใจพี่เข้าใจคือจะบอกว่าเมื่อบางสิ่งบางอย่างจบไปเนี่ยจะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นเสมอ
เข้าใจว่า มันตื่นเต้น เกิดขึ้นเสมอใช
อ่
ใช่ใช่
ื
พุทธศาสนาเลยนะเนี่ย
ม
เมื่อมีสิ่ง
เออเป็นปรัชญา
อ่
บางอย่าง
นะ
า
ดับสูญไปก็ต้องมีสิ่งใหม่เกิดขึ้น
ถูกต้องถูกต้องฮะประมาณนั้นประมาณนั้น
จริงๆนะฮะ
ค่ะ
เหมือนกับหัวข้อในวันนี้นะที่เราถามไว้ว่าถ้าชีวิตคุณนะครับต้องพบเจอความผิดหวังซ้ำๆซากๆครับลึกๆในใจเนี่ยคุณยังอยากมีความรักอยู่ไหมนะฮะส่งมาตอบได้ครับ Facebook Fanpage COOL fahrenheit แต่พูดถึงเรื่องส่งอะพี่ต้องส่งของดีให้คุณผู้ฟังกันหน่อยนะฮะผมเกิดจากคุณผู้ชมมาแล้วนะฮะตอนนี้ครับถ้าใครเป็นสมาชิก
ค่ะ
Central Credit Card นะฮะบัตรเดียวที่ยอมให้ส่วนลดนะครับมากกว่าใครถึงสองต่อเลยต่อที่หนึ่งนะฮะลดเพิ่ม สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อแลกคะแนนสะสมเท่ายอดซื้อครับต่อที่สองนะครับลดทันทีสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าที่ร่วมรายการที่ Central แล้วก็เซ็นนะครับ
รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เว็บไซต์ central card dot com ค่ะ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ตอนนี้มาถามน้องซินกันต่อดีกว่านะคะ
อืม
ครับ
เหมือนเดิมที่ทำเองทุกอย่างเลย
ใช่
ครับ
คำร้องทำนอง กราฟงกราฟิกนะคะ ครูเจเราฝากบอกค่ะ
ว่า
ว่ามีจบสถาปัตย์ถึงสองท่านด้วยกันพี่ตั้มกับพี่อาร์มนะคะ
นะฮะ เป็นรุ่นอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับผม
ฮะ นะ
<laughs> พี่ตั้มฝากบอกว่าน้องซินเป็นรุ่นน้องที่มหาวิทยาลัย แต่ไม่ต้องบอกน้องไปว่าห่างกี่ปี
อ่า แล้วในฐานที่เข้าใจนะฮะ
ค่ะ แต่ซินทำเองเหมือนเดิมแล้วพี่ๆก็ชื่นชมมากอันนี้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เหมือนเดิม เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมแล้วก็เราก็จะพยายามเข้าไปแทรกในหลายๆจุดในหลายๆขั้นตอนฮะเท่า
ครับ อื ม
อืม
ที่ทำได้ก็ตอนนี้ก็แบบเป็นหลายสิบนาที
ครับ
ค่ะ
แต่เห็นว่าเพลงนี้เนี่ยพิเศษมากได้
รวม
อืม
พี่โซ่ อี ที ซี มาเป็น produce ให้ด้วย
ใช่ครับใช่
นะฮะเป็นยังไงครับที่มาที่ไปครับ
ก็จริงๆกับพี่โซ่เนี่ยเราก็ได้มีโอกาสร่วมงานกันมา
ครับ สักพักหนึ่งแล้ว
ก่อนหน้านี้สองสองครั้งแล้วก็คือเพลงประกอบภาพยนตร์
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่าทั้งเอ่อเพลงเรื่องจริงแล้วก็เยียวยา
อือฮึ
อ่าที่ผ่านมาแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยพอมาออกเดี่ยวก็เลยเลยชวนเขามา
อ่าฮะ
ค่ะ
อืม
ทำอีกทีเพราะว่าเอ่อเหมือนกับว่าเราคุยกันแล้วรสนิยมการฟังเพลงการทำงานอะไรเงี้ยเข้ากันได้
ตรงกัน
อืม
ใช่
ก็เลยมาช่วย แล้วก็ออกมาได้ลงตัวมากๆ เป็นโปรดิวเซอร์ด้วย
อืม
แล้วก็เน้นเครื่องสายด้วย
เป็นโปรดิวเซอร์ ใช่ฮะก็ก็พี่โซ่เขาก็จะเป็นคนเขียนลายเครื่องสาย
ค่ะ
ทั้งหมดในเพลงฮะ
นี่ซึ่งเราได้ฟังมาแล้วนะครับในซิงเกิลใหม่ Goodbye ครับเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อนะฮะตอนนี้เนี่ยฟังอะไรดีๆกันก่อนนะครับ
ค่ะ แต่ไหนๆวันนี้เรามีศิลปินมาอยู่กับเรา
ใช่ครับ
ถามความรักรูปแบบของซินดีกว่า
ครับ
แต่งเพลงนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปของความรักในรูปแบบไหนถึงกลายเป็นกู๊ดบายได้
อืม
โอ้โหก็ อ่า ในฐานะนักแต่งเพลงเนี่ยซินก็คงจะมีคิดว่ามีเรื่องราวของตัวเองความรู้สึกของตัวเองใส่ลงไปในเพลงนี้อยู่แล้วฮะแต่ว่าอ่า
ค่ะ
ก็ขอเก็บไว้กับตัวเองแล้วกันเนาะอยากอยากให้คนฟังเนี่ยฟังเพลงนี้แล้วก็ถ้ารู้สึกหรือว่าคลิกกับมันในแง่มุมไหนอะไรเงี้ยก็จะได้เต็มที่
อ่ะฮะ จะได้เป็นเพลงของเขาด้วยอ่
ค่ะ
อ่าใช่ดีกว่าดีกว่า
าอ่าอ่าอ่าเออเป็นมุมเป็นมุม
ขอเก็บไว้เองเนาะ
เป็นมุมเป็นมุมเออ
อาร์ตนะฮะผมชอบนะฮะ
เอาก็ถ้าเกิด
คือแต่บทเพลงมึงเอ่อบทเพลงนึงเนี่ยแต่ละเนื้อหานะฮะคนฟังเนี่ยก็ตีความไม่เหมือนกันด้วยนะ
ถูกต้อง
แล้วแต่ว่าจะกระแทกใจเรายังไงด้วย
ใช่ใช่ใช่
ค่ะเพราะว่าทุกการเลิกลาของนิกนิกจะรู้สึกมีความสุขเหมือนเพลงนี้นะคะ
จริงๆนะฮะถึงไม่ใช่คนจีนนะพอเลิกกับแฟนปุ๊บนี่ออกไปซื้อประทัดเลยฮะจุดแทบไม่ทันนะครับผมแม
เอ่ อนะคะเพราะฉะนั้นคืออย่างที่ที่ซินได้บอกเอาไว้ว่ามุมมองความรักเนี่ยถึงแม้จะมาจาก inner ตัวเราเองจริงแต่พอเป็นรูปแบบของเพลงอยากให้คุณตีความบทเพลงเอง
อ่า ใช่ใช่
ว่ามันตรงกับความรักรูปแบบคุณยังไง
ว่าแต่นะครับวันนี้ครับคุณฟังครับมี inner กันยังไงฮะส่งมาได้กับหัวข้อในวันนี้ครับใน Facebook Fanpage COOL fahrenheit โพสไปแล้วนะครับว่าถ้าคุณต้องพบเจอความผิดหวังซ้ำๆซากๆเนี่ยคุณยังอยากมีความรักอยู่หรือไม่ส่งมาด่วนๆเลยนะบอกเลยว่าสองข้อความที่โดนใจซินนะครับรับเลยครับผลิตภัณฑ์ฟิโลโซฟีนะครับส่งมา
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ครับเรากลับมาชั่วโมงสองของ Cool Fahrenheit Society ครับยังอยู่กับซินนะฮะกับซิงเกิลใหม่ล่าสุด Goodbye นะฮะวันนี้เนี่ยอยากถามเลยเกี่ยวกับหัวข้อนะครับคุณซินครับ
ครับ
คุณคิดเห็นยังไงนะครับผม เราดูจริงจังขึ้นมาทันทีนะครับผม
นี่รายการข่าวหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
หน้าตาดูจริงจังน้องตกใจ
เราจะเจาะลึกนะฮะ
ค่ะ
ถ้าซินเนี่ยผิดหวังในเรื่องความรักซ้ำๆซากๆฮะ
อืม
ค่ะ
ลึกๆในใจเนี่ยยังอยากมีความรักอยู่ไหมครับ
ก็ ผิดถ้าผิดหวังซ้ำๆซากๆใช่ไหมฮะก็คงจะพัก
ครับ
ก่อนให้แบบ มันโอเคก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยค่อยว่ากันเร็วไปไหมสามวัน
สามวัน
ผมชอบช็อตนี้ผมชอบช็อตนี้
อ๋อ
มีแบบว่าต้อง
ฮะ
take time นานขนาดไหนไหมมีเราตั้งเป้าไว้ไหม
อืมก็คงแบบแล้วแล้วแต่ว่าไปเจอเหตุการณ์อะไรมามากกว่าอะไรเงี้ยฮะ
อ่าฮะคือพัก
เออ
เออ
ก่อน take a break ไว้ก่อน
อืม
แล้วปิดปิดใจตัวเองไหมครับปิดตัวเองไหมปิดกั้นตัวเองไหมถ้ามีใครเข้ามาหรือว่าพร้อมจะเปิด
ก็ถ้าช่วงพักก็คงก็คงพักพักจริงๆก็มันก็คงต้องต้องปิดอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าพอเราโอเคพร้อมทุกอย่างแล้วก็ก็เริ่มใหม่ได้
อือฮึ ครับ
อื
อ
อ่า
ื
ม
มตอนนี้พร้อมไหมครับตอนนี้พร้อมไหมฮะพร้อมเริ่มใหม่ไหมฮะ
ตอนนี้อะฮะ
เขายังไม่ได้บอกว่าเขาอกหักเลย
ไม่ก็พยายามหลอกถามเขาอยู่แหม
เออ
เขาพูดตอนไหนหรอ
นี่เข้ามานี่เข้ามา save ชีวิตเขาทันที
ฮะ
เขาพูด
แหม
ก็
ตอนไหนหรออะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ตอนนี้ก็เรื่อยๆโสดฮะ <laughs> ก็ก็ก็เรื่อยๆไม่ไม่ได้ไปโฟกัสมาก
ค่ะ ตะกี้หลังไมค์บอ
นี
เน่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 
กว่า
่
ถ้าเจอก็ไม่ซีถ้าไม่เจอก็ไม่ซ
นี
ี
เรื่อยๆจ่ริง
แต่สัมภาษณ์เสร็จกลับไปปุ๊บแฮชแท็กเลยร้องไห้หนักมาก อย่าลืมนะครับคุณฟังครับหัวข้อในวันนี้ครับ
ค่ะ
ถ้าชีวิตคุณครับต้องพบเจอความผิดหวังซ้ำๆซากๆฮะลึกๆในใจคุณยังอยากมีความรักอีกไหมอ่า
อือหือแต่หลังจากที่ซินได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตนิกเลยบอกว่าจะเอาไปแต่งเป็นพล็อตของซิงเกิลที่สองนะคะ
ครับผม
ร้องไห้หนักกว่าเดิมค่ะแฮชแท็กใหม่
ขอบคุณมากนะฮะซิงเกิลหน้านี้คือผู้ชายดีๆยังมีอยู่จริงนะครับ <laughs> ฟังเพลงกันครับ
ใครจะรู้ รักที่มีอยู่
นี่นี่พยายามโชว์ต่อหน้าศิลปินเลยนะ เผื่อคุณซินเขาจะเอาผมไป featuring ด้วยนะฮะซิงเกิลหน้าอะไรอย่างนี้นะครับ
ถามก่อนไหมว่าอยากฟังหรือเปล่า
เป็นกู๊ดลัค <laughs> ขอบคุณมากครับ
ซิน
ครับ
พี่
พี่ว่าเรามากลับมาเรื่องซิงเกิลของซินดีกว่า
ได้ฮะ
ครับผม
พี่กลัวนิกจะร้องอีก
ออก เข้าเรื่องอย่างรวดเร็วนะฮะในวันนี้ฮะ
<laughs> ด่วนเลยดีกว่าดูแล้วจะร้องอีกนะคะ
Goodbye เลยทีเดียว goodbye ผมเลยนะฮะ
เออมาพูดถึงซิงเกิลต่อไปคิดคิดไว้หรือยังคะ
ก็ มีคือคือปกติซินก็แต่งเรื่อยๆอยู่แล้วฮะเพลงอยู่อยู่ที่ว่า จะหยิบเพลงอะไรมานำเสนอต่อไปอะไรอย่างนี้มากกว่า
ค่ะ
อืม
ใช่ก็แต่ก็ก็มีคิดเอาไว้บ้างแต่ว่าเราติดตามดูแล้วกันฮะ
อยู่ในขั้นตอนการทำอยู่แต่ว่าถ้าใครคิดถึงคุณซินก็ซิงเกิลนี้ก่อนนะฮะ Goodbye
อ๋อ ค่ะ
อืมครับ
ครับ กลับมาพูดถึง Goodbye ดีกว่าเพลงนี้ใช้ระยะเวลาในการทำนานไหมครับ
โอ้ก็นาน นานพอสมควรนะฮะ
ประมาณประมาณ
ทำเองทุกอย่างไง
ใช่
ประมาณประมาณประมาณนี้ไหมคร่าวๆ
<laughs> ประมาณนะฮะก็ หลายเดือนเหมือนกันหลายเดือนหลายเดือนฮะก็
ค่ะ
อือฮึ
ก่อนที่จะมาเป็นเวอร์ชันล่าสุดที่ทุกคนได้ฟังเนี่ยก็ก็มีมีมาก่อนหน้านี้สองสามเวอร์ชันแล้วเหมือน
ครับ
อ๋
กัน
อ่าฮะ
ใช่
อ
เป็นแนวแตกต่างจากนี้ไหมฮะอันแรกเลยที่เราทำเวอร์ชันแรกเลย
ก็มันอาจจะ soft กว่านี้มีทั้งหนักกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ
ครับ
ืม
อ่าก็ก็ลองไปเรื่อยๆจนมันลงตัว
ครับผม
อ่า
ตอนที่เพลงนี้ครับเพลง
แบบนั้น
Goodbye เสร็จเนี่ยความรู้สึกแรกที่เรารู้สึกเลย
เสร็จแล้วไง
รู้สึกยังไงฮะเสร็จแล้ว
เออ <laughs> ความรู้สึกแรกเสร็จแล้ว
ขอบคุณมากครับพี่ ครับ
เออ
ก็ก็ก็ดีใจโล่งอะไรเงี้ยฮะว่าเออมันมันเสร็จออกมาแล้วก็ได้ตามที่เราอยากจะได้อยากจะนำเสนออะไรเงี้
ค่ะ
ครับ
ยอ่าก็ก็ดีใจ
อืม
เห็นประโยคนึงเนี่ยฮะในเพลงซิงเกิลนี้ฮะ Goodbye ฮะเขาบอกว่าทุกการจบลงของเรื่องราวต่างๆเนี่ยคือการเริ่มต้นใหม่ของอีกหนึ่งเรื่องราว
อืม ฮะ
มันเป็นยังไงครับซินครับ
ก็ เออ เหมือนกับว่าทุกทุกครั้งเวลาที่เรา โบกมือลาลาก่อนจากจากอะไรบางสิ่งอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
ครับ
มันก็จะมีพื้นที่ว่างในชีวิตของเราให้แบบเติมสิ่งใหม่ๆเข้ามาประมาณนั้น
พูดง่ายๆก็โละของเก่าออกไป
อืม
ซื้อของใหม่เข้ามาถ้าเปรียบกับเรื่องแฟชั่นก็คือโละเสื้อผ้าเบื่อแล้วออกไปจะได้มีที่ว่างแขวนของใหม่หรือถ้าเกิดพูดความรักก็คือโละแฟนเก่าทิ้งไปมี
อือฮึ อืม อืม อ่าใช่
โห
ที่ว่างแฟนใหม่เข้ามา
ขนาดนั้นเลย
ใช่ไม่มีไม่ให้มีแฟนใหม่ไม่ได้
เออ
อันนี้อันนี้ส่วน
ทำไมอ่ะ
จริง
อันนี้ส่วนตัวอะไรหรือเปล่าฮะ
ส่วนตัวส่วนตัว
ๆจะจะกลายเป็นกิ๊กแทนนะฮะ <laughs> แม่ แต่ผมว่านะถ้าบางคนผิดหวังในเรื่องราวความรักซ้ำๆซากๆเนี่ยอยากรู้จังเลยนะว่าคุณฟังเนี่ยยังอยากมีความรักอยู่ไหมนะฮะวันนี้ครับเหมือนกับหัวข้อเลยเรามาดูความคิดเห็นของคุณฟังกันบ้างดีกว่านะฮะคุณนิษฐาครับถ้าซ้ำซากก็ไม่อยากแล้วค่ะอยากให้ความรักเนี่ยมันเข้ามาหาเราบ้างก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
รอดีกว่า
ค่ะ
นะครับของพี่ขวัญมีไหมครับ
ของพี่ขวัญมีเยอะแยะเลยค่ะคุณวิวนะคะไม่ค่ะเพิ่งอกหักเลยยังไม่อยากมียังจุกอยู่ค่ะโอ้ไม่ทราบอกหักหรือไปต่อยมวยมาเนาะ
เอออะไรแบบว่าอิ่มอยู่
ยังจุกอยู่นะคะ ค่ะขอแนะนำให้พักสามวันนะคะ
นะฮะ
ค่ะ
เอ่อผมว่านอนพักฟื้นนะครับผมเร็วกว่านะครับที่พักใจนะฮะที่
เอามาดูของนิกกันบ้างของซินมีไหมคะที่ถูกใจ
อืมเดี๋ยวลองเลือกดูก่อนฮะ
อ่านอ่านดูก่อนดูก่อนเรื่อยๆเราเรามีเวลาเรามีเวลานะฮะ
อ่ะดูไปก่อนมา ค่ะของนิกล่ะคะ
ครับผมของนิกนะฮะคุณหวานหวานครับลึกๆแล้วเนี่ยก็อยากมีนะคะเพราะสุดท้ายแล้วครับต่อให้เราเจอความเจ็บความผิดหวังแต่ลึกๆในใจเนี่ยทุกคนก็อยากมีความรักอยากเจอสิ่งดีๆอยากมีความว่าแชร์กับใครสักคนหนึ่งนั่นเองนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่จะตอบอย่างนี้ทั้งนั้น
อืม
คุณ
อืม
วรรณฉัตรนะคะลึกๆก็อยากมีค่ะอยากเจอความรักที่ไม่ผิดหวังคงจะเป็นของเราสักครั้งนะคะแต่ถ้าเกิดตามหาแล้วเราแบบว่าคงจะเจอคนที่ผูกด้ายแดงไว้กับเราตั้งแต่ชาติที่แล้วอะไรประมาณนี้
อืม
อ่าอ่าอ่า
เลยอ่ะขอแนะนำให้คบไป เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน
นั่นดอกกุหลาบหรือว่าอะไรครับ
จะได้เจอคนที่แสนด
ขอบีคุณมากนะฮะ
โอ้โห
โอ้โหถ้าครบขนาดนั้นคุณเอาเวลาทำอะไร
ครบตั้งแต่สองขวบเลยค่ะเดี๋ยวจะไม่ทันในชีวิตนี้นะคะ
สุดยอด
เก้าหมื่นกว่าคน
ถามมุมมองผู้หญิงมาดีกว่า
ค่ะ
พี่ขวัญถ้าพี่ขวัญผิดหวังซ้ำๆซากๆในเรื่องราวของความรักเนี่ยพี่ขวัญยังอยากมีความรักอยู่ไหม
อืม มี
เพราะ
ก็ไม่รู้สิเชื่อเชื่อมั่นว่าต้องเจอคนคนนั้นแล้วบังเอิญแบบเจอแล้วอ่ะ
เฮ้
เอ้ย
ยแอบบั่นไส้เบาๆอ่ะ แฮชแท็กว่าอะไรวะมันน่ามาก จังหวะมันได้ยิงไปก่อน นะฮะเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันต่อครับเหลือเวลาอีกหนึ่งเพลงนะฮะเดี๋ยวหลังเพลงนี้ของพี่บอยพีชเมเกอร์ครับไว้อะไรนะฮะส่งมา วันนี้ครับเราถามไปว่าใน Facebook Fanpage ครูเฟนไฮว่าถ้าคุณเนี่ยต้องผิดหวังซ้ำๆซากๆกับเรื่องราวของความรักครับลึกๆในใจคุณอยากมีความรักอยู่หรือไม่เพราะอะไรนะฮะ
ส่วนใหญ่เลยนะคะจากการประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ
ครับผม
ทีมงานหกคนตรงนี้นี่แหละนะ <laughs> เราได้คำตอบว่ายังอยากจะมีอยู่แต่พี่ก็เข้าใจจริงๆนะมันเหมือนกับแบบบางทีมันเป็นคำปลอบใจอะอยู่คนเดียวสบายใจ
อืม จริง
มันเหมือนคำปลอบใจคนโสด
ผมว่าอยู่คนเดียวสบายใจผมไม่เถียงแต่ไม่สบายตัวเพราะเวลาที่เราหนาวเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่มีใครให้กอด
ค่ะ อ่ะ ขอบใจมากหมอนข้างก็มีผ้าห่มก็มีซินว่าไงคะชอบอันไหนเป็นพิเศษบ้าง
ครับก็เอ่ออ่านเลยเนาะ
จ้ะ
ฮะก็ มีคนนี้เขาบอกว่าบางครั้งความผิดหวังก็สอนให้เราแข็งแกร่งเอ่อเรียนรู้เรียนรู้การเจ็บช้ำถ้ามองด้านดีอย่างน้อยกว่าจะเจอคนที่ใช่อาจจะต้องผ่านด่านมากมายก่อนแต่ว่าก็ยังอยากมีความรักอยู่
ค่ะ
อ่า
ชื่อเฟซอะไรครับคุณอะไรครับ
อืม
เอ่อคุณกุ๊กไก่ฮะ
คุณกุ๊กไก่
คุณกุ๊กไก่ยินดีด้วยนะฮะหนึ่งท่านนะครับอีกหนึ่งท่านนะครับผม
อีกท่านหนึ่งค่ะ
ครับอีกคนนึงก็
คุณเอลโม
อ่าเอลโมบอกว่า เอ่อคนเราเกิดมาเพื่อรักกันดีกว่าเกิดมาเพื่อเกลียดกันฮะอ่า
อ่า
อื
ประมาณ
มจริงนะฮะ
ใช
ค่วามรักควรจะมีให้มากกว่าความเกลียดกันนั่นเองนะครับ
อ่า ใช่แล้วก็เขียนต่อท้ายมาด้วยว่าเพราะความเกลียดทำให้เกิดทุกข์
อ
เออจริง
อ่า
ืม
จริงๆ
ดีมากดีมาก
นะฮะพี่ขวัญรักผมไหมครับ
พี่รักนิกค่ะ
มีหน้าล่ะฮะพี่ไม่เคยเป็นทุกข์
พี่ไม่เคยเป็นทุกข์เลย
แต่หน้าหน้าพี่ดูทุกข์ระทมว่าผมมากนะฮะ
จริงๆนะ พี่จะบอกว่าพี่รักสามีมากขึ้นหลังจากพี่รู้จักนิก
ขอบคุณมากนะฮะที่สุดซึ้งนะฮะนี่นิกเองคนดีคนเดิมนะฮะ
พอพี่กลับไปเปรียบเทียบกันแล้วนะพี่อยากหืมดิฉันดีใจเหลือเกิน
ผมอยากฟังเพลง Goodbye จริงๆตอนนี้เนี่ยเฮ้ย
ซินมีอะไรจะฝากไว้บ้างตอนนี้มีคนติดตามเยอะแยะมากมายพอรู้ว่าซินจะมาโอ้มาทักทายกันใหญ่เลย
อืม
ก็ ขอบคุณทุกคนละกันฮะที่ที่เอ่อยังติดตามผลงานกันอยู่นะครับก็ฝากเอ่อช่องทางการติดต่อแล้วกันเนาะ
ค่ะ อ่า
ครับผม
อ่า
พี่ติดตามอยู่ Instagram
Instagram ฮะ
ค่ะติดตามกันอยู่นะคะแล้วมีอะไรอีก
ก็เอ่อมี Instagram Sin Official ฮะแล้วก็มี
ค่ะ
Facebook มีสองเพจฮะ
ครับ
มี sin page อันหนึ่งแล้วก็มี who is sin อันหนึ่ง
เออทำไมอ่ะ
อ่าฮะ เป็น
<laughs> ทำไมอ่ะ
เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่ง part อ่า
เออ
อ่า
เป็นมุม art นี
อ่า
อื
่
อ่า
นะฮะ ก็จะเป็นภาพ
ม
art art นะฮะ แต่อยากรู้จังเลยครับว่าอยากครอบครองเป็นเจ้าของฮะซิงเกิลนี้
อ่า
Goodbye อ่ะอยากแบบพกพาไปฟังได้ทุกที่ทุกเวลาต้อง
อ่า
พกพา
ทำยังไงครับ
พา <laughs> พกพาไปก็เอ่อดาวน์โหลดได้ทาง iTunes ครับแล้วก็มี
ค่ะ
เค เค Box มีทาง Deezer ด้วยฮะ
อืม
นะฮะ
นะคะแต่ว่าระหว่างนี้ถ้าเกิดอดใจไม่ไหวอยากจะเห็นเลยนี่เข้าไปดู YouTube ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือว่าติดตาม
อ่า YouTube ครับ
Instagram ที่ซินบอกเอาไว้นี่พี่ตามอยู่ซิน Official รูปก็จะเก๋ๆบางอันก็เป็นไรผม
ใช่
อ่ะฮะ
บางอันก็เป็นแบบว่าแหวนจับเอาไว้ตรงแบบว่าปกเสื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
โอ้โอ้โอ้
คะติดตามจริงเห็นไหม
จริงๆด้วย
สวยงามสวยงาม
นะฮะ รวมถึงเร็วๆนี้จะมีงานใกล้ๆไหมครับ จะมีงานไปโชว์ที่ไหนอะไรยังไงไหมฮะ
อ่ามีครับมีมีวันจันทร์นี้เลยฮะ
ครับ
ค่ะ
อ่างานที่ M Quartier
โอ
นี่
ใช่
้ย
ดูดีดูดี
ฝากเดินด้วย
ไฮโซ ใหญ่ไฮโซโบใหญ่นะฮะ
ดูดีดูดี
ไปเจอกันได้นะฮะ วันนี้ขอบคุณซินมากๆนะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะสวัสดีค
ครับขอบคุณครับสวัสดีคัรับ
บ
่ะ
กลับมา